สวัสดีครับ ผมณัฐพลนะครับฝ่ายขายนะวันนี้ผมพามาชมกระบะ 2 รุ่นนะครับ เป็นรุ่นยกสูงรุ่นแคปกับรุ่น 4 ประตูนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่714,000 บาทลดแล้วเหลือราคาอยู่ที่ 589,000 บาทนะครับ กับตัว 4 ประตูตัวนั้นนะครับลดราคาแล้วนะครับ เหลืออยู่ที่ 729,000 บาทนะครับ ใช้เงินออกรถไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำรถกระบะ 2 รุ่นนี้ เราไปชมรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเริ่มกันที่กระบะตัวแคปก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ กระบะตัวแคปนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 589,000 บาทนะครับ ตัวนี้ลดราคามาแล้วนะครับ จากราคาเดิมอยู่ที่ 714,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ แคปตัว C ตัวนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ LED แล้วนะครับ ตัวนี้ใช้เงินออกรถนะครับ 35,900 บาทนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ 8,985 บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ใช้เงินออกรถ 35,900 บาทนะครับ ย้ำนะครับ 35,900 นะครับ ไม่ต้องค้ำประกันนะครับสำหรับรถตัว New BT-50 ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นรถใหม่นะครับนี่ครับสติ๊กเกอร์ยังติดอยู่เลยนะครับ อันนี้เพิ่งลงมาใหม่ตัวแคปไฮเลเซอร์นะครับ ยกสูงนะครับ ตัวนี้ยกสูงดูแหนบอยู่เหนือเพลานะครับ ตัวนี้ ลุยน้ำสบายๆนะครับ 80เซนติเมตรนะครับ สามารถลุยได้เลยนะสำหรับตัวรุ่นแคป ตัวยกสูงตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวตัวแคปก่อนที่จะมาตัว 4 ประตูนะครับ ลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับตัวนี้ ตัวแคปนะครับจะได้กุญแจแบบรีโมทแล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมสตาร์ท ดูหน้าจอนะครับ อันนี้ไม่น่าเชื่อนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นของตัวยกสูงนะครับ ได้หน้าจอค่อนข้างทันสมัยนะครับ นี่ครับ ภายในนะครับ ภายในค่อนข้างกว้างนะครับ สไตล์รถแคปนะครับ ตัวนี้จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ เบรก ABS นะครับ หน้าจอค่อนข้างสวยนะครับ ตัวนี้จะมีบลูทูธให้ด้วยนะครับ ในรุ่นเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้นะครับลดราคาลงมาแล้วนะครับ เหลือ 589,000 บาทนะครับ ได้ บลูทูธด้วยนะครับ นี่จะเป็นหน้าจอนะครับ แอร์ค่อนข้างเย็นสบายนะครับ เกียร์เป็นแบบเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดนะครับ เป็นกุญแจแบบรีโมทแล้วนะครับ เปิดปิดรถได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับ ตัวไฟหน้านะครับ กระจกเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ออโต้คนขับนะครับ ผมพามาดูตัวบานแคป นี่ครับ แคปค่อนข้างกว้างนะครับ ตัวนี้สำหรับตัวแคปนะครับ ตัวแคปจะไม่มีแอร์หลังอยู่แล้วนะครับ จะเป็นตัวเก็บเครื่องมือนะครับ ถ้าออกรถนะครับ ใช้เงินออกรถ 30,000นะครับ 5,900 บาทในรุ่นนี้นะครับ ไม่ต้องค้ำนะครับ ผ่อนเดือนละ 9,100 บาทนะครับเศษๆนะครับ ตัวนี้ ผม ของแถมนะครับจะมีประกันภัยชั้น 1 ให้นะครับ สำหรับรถแคปตัวนี้จะไม่มีบันไดข้างนะครับ ผมจะแถมตัวบันไดข้างให้ด้วยนะครับเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวกระบะ liner นะฟิล์มให้เป็นของเซรามิกนะครับสำหรับตัวแคปตัวนี้นะครับ ผมพาดูตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วนะครับ ล้อลอยขนาด 17 นิ้วนะครับ 25565R17 นะครับ ตัว ดิสเบรกค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้จะมีครีบระบายความร้อนให้ด้วยนะครับ สำหรับช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบอิสระปีกนก 2 ชั้นนะครับ ส่วนโช้คอัพด้านหลังจะเป็นแบบ แหนบซ้อนเหนือเพลานะครับ ตัวนี้ผมพาดู นี่ครับ แหนบซ้อนเหนือเพลานะครับ เป็นรุ่นยกสูงนะครับ High Racer นะครับ ไฟหน้านะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าให้ดู สำหรับตัวไฟหน้าของเจ้า New BT 50 นะครับ เป็นแบบ LED แล้วนะครับ นะครับ ไฟหน้าสวยเลยนะครับ ได้เป็นแบบ LED แล้วนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับของตัว New BT 50 แต่ว่าได้ไฟหน้าแบบ LED แล้วนะครับ สำหรับตัวนี้ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับครับ150 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร ตัวนี้จะได้เทอร์โบแบบแปรผันด้วยนะครับ พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ขนาดใหญ่นะครับ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 15 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สำหรับตัวไฟหน้าตัวนี้ อันนี้จะเป็นรุ่น แคปนะครับ ยกสูงนะครับ ลุยน้ำได้ประมาณ 80 เซนนะครับ ย้ำนะครับ ตัวนี้ใช้เงินออกรถนะครับ 35,900 บาทนะครับ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ต้องค้ำประกันนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ 9,100 บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ตัวแคป ไม่ต้องใช้เงินเยอะนะครับสำหรับกระบะแคปตัวนี้ใช้ไว้ใช้งานนะครับ ดูครับ เฟืองท้ายเป็นแบบ Limited Slip นะครับสำหรับตัวในรุ่นแคปนะครับ ผมแถมให้ตัดเต็มนะของแถมนะครับ อันนี้จะมีพวกกันสาดให้ด้วยนะครับเบาะแคปนะครับ ประกันภัยชั้น1นะครับ ลูกค้าไม่ต้องติดอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ผมจัด ให้เต็มนะครับสำหรับตัว New BT 50 รุ่น Cab High Racer คันนี้รถมีไม่เยอะนะครับ อันนี้เป็นคันสุดท้ายแล้วเพิ่งลงมาเองนะครับเมื่อเช้านี้เอง นะครับเบาะแคปเปิดกว้างนะปลอดภัยนะครับ ตัวแคปค่อนข้างแข็งแรงนะครับ สำหรับโครงสร้างของตัวแคปตัวนี้นะครับ นั่งได้นะผมแถมตัวเบาะแคปให้นะครับบันไดข้างให้ด้วยนะครับ เวลาขึ้นลงก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ขึ้นได้สบายมากกระบะ liner ก็แถมให้นะครับ สำหรับตัวแคปตัวนี้นะครับ มีคันเดียวนะครับ คันสุดท้ายนะสำหรับตัวแคปนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเยอะนะครับ ตัวนี้มียางอะไหล่ให้ด้วยนะครับ สำหรับในรุ่น 4 ประตูนะครับ High Laser นะครับ ตัวนี้ ราคานะครับ ราคาเดิมจะอยู่ที่ 891,000 บาทนะครับ ตัวนี้ปรับราคาให้ใหม่แล้วนะครับ จะเหลือราคาอยู่ที่ 729,000 บาทนะครับ ในรุ่น S นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นของตัว 4 ประตูยกสูงนะครับ ส่วนลดเยอะนะครับตัวนี้ ใช้เงินออกรถไม่ต้องเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับในรุ่นแคปยกสูงตัวนี้ใช้เงินออกรถแค่ 49,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ 11,000 บาทนะครับ ตัวนี้สิ่งที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดตัวรถข้างในก่อนนะครับ ย้ำนะครับ ตัวนี้ใช้เงินออกรถประมาณ 49,900 บาทนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ 11,000 บาท ของแถมจัดเต็มเหมือนกันนะครับ มีกระบะไลเนอร์ประกันภัยชั้น1นะครับ ฟิล์มเซรามิกนะครับ ในรุ่น 4 ประตูยกสูงนะครับ ตัวนี้จะได้ไฟหน้าเหมือนกันนะครับ เป็นแบบ LED เหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างสำหรับในรถยกสูงนะครับ จะเป็น ตัวล้อแม็กครับจะเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับ โช้คอัพเหมือนกันนะครับ เป็นแบบอิสระปีกนก 2 ชั้นนะครับ สำหรับในรุ่น High Laser นะครับ 4 ประตูยกสูงนะครับ ตัวนี้ก็ลุยน้ำได้ประมาณ 80 เซนติเมตรเหมือนกันนะครับ สิ่งที่เหนือกว่าตัวรุ่นแคปนะครับ เนี่ยนอกจากจะเป็นราคาแล้วจะเป็นตัวระบบ ความปลอดภัยนะครับ สำหรับในรุ่น 4 ประตูนะครับ ยกสูงจะได้กุญแจแบบ keyless นะครับ เปิดปิดรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ เข้ารถนะครับ ตัวนี้จะเป็น Push Start แล้วนะครับ จะเป็น Immobilizer ในตัวแล้วนะครับ นะครับหน้าจอสวยงามเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะหน้าจอจะมีแบบว่าเป็นทัชสกรีนได้นะครับ ตัวนี้ สำหรับตัวหน้าจอนะครับ ผมดูให้ดูนะครับ ในรุ่น High Laser นะครับ หน้าจอจะแตกต่างแล้วไม่พอนะครับ ยังได้ตัว กล้องนะครับ จะมีกล้องมองภาพด้านหลังให้ด้วยนะครับ ส่วนแอร์ก็จะเป็นแบบเหมือนกันครับแอร์เหมือนกันนะครับสำหรับ ในรุ่นยกสูงนะครับแดชบอร์ดด้านหน้าก็เหมือนกันแบบบูนุ่มหมดนะครับ ตัวนี้จะได้เพิ่มขึ้นมาจะเป็นตัวที่ปัดน้ำฝนกับตัวไฟหน้าแบบออโต้นะครับ ส่วนตัว ระบบควบคุมความเร็วคงที่ก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ สำหรับในรุ่น High Laser 4 ประตูนะครับ ยกสูงนะครับ ตัวนี้จะมี ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับสำหรับใน รถ เกียร์ธรรมดาจะเป็นแบบ 6 สปีดนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว ลงทางลาดชันนะครับ เป็นตัวช่วยในการลงทางลาดชันนะครับ ตัวนี้ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับสำหรับ ในรถ 4 ประตูครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 729,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ลดราคาลงมาแล้วนะครับ จากราคาเดิมนะ 891,000 บาทนะครับ สำหรับระบบ safety จะมีตัว traction control ให้ด้วยนะครับ ระบบการลื่นไถลนะครับสำหรับในรถ 4 ประตูนะครับ นี่เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงง่ายนะครับเพราะตัว 4 ประตูยกสูงจะได้บันไดข้างแล้วนะครับ สำหรับ 4 ประตูไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ส่วนระบบ safety ที่ผมแจ้งไว้ข้างต้นจะเป็นตัว Blind Spot นะครับ จะมีระบบเตือนจุดอับสายตาด้านข้างนะครับ กับระบบเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังนะครับ นี่ครับ ในตัว 4 ประตูยกสูงนะครับ จะได้ตัวที่ชาร์จแบตกับแอร์หลังให้ด้วยนะครับ เบาะสามารถพับได้ นะครับนี่ครับ พับลงมาได้ทั้งแผงนะครับ แล้วก็เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่จะอยู่ข้างหลังหมดนะครับ สำหรับตัวการยกเบาะจะมีด้านล่างนะครับขึ้นมา ตัวนี้สามารถเก็บ พวกสัมภาระได้ทั้งหมดนะครับ นี่ครับใส่ของพวก อุปกรณ์ต่างๆรองเท้าใส่ได้หมดแล้วยกฝั่งนู้นก็ยกได้นะครับ สำหรับตัว Hi-Racer จะมีตัวขึ้นลงนะครับ ง่ายนะจะมีตัวจับขึ้นนะครับ เวลาขึ้นรถค่อนข้างที่จะง่ายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ของแถมจัดเต็มเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของตัวกระบะ liner นะครับ ส่วนตัวประกันภัยชั้นหนึ่งก็มีให้ทั้ง2คันนะครับ สำหรับในรถ 4 ประตูนะผมมีหลายสีนะครับ มีสีขาวสีดำนะครับ แต่ตัวแคปผมมีอยู่สีเดียวนะครับ ตัวนั้นนะครับจะเป็นสีกันบูนะครับ สีน้ำเงินเข้มนะครับ สำหรับตัว BT-50 ตัวนี้ ใครสนใจนะครับ ก็ทักไลน์ผมได้ 24 ชั่วโมงนะครับ เน้นนะครับตัว แคปมีอยู่คันเดียวคันสุดท้ายแล้วนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากได้รถแนวใช้เงินออกรถไม่ต้องเยอะนะครับใครถ้าทักไลน์มาผมได้นะครับ 24 ชั่วโมงยังไงคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ